ดีจ้าเพื่อนๆเจ๊ใหญ่ชวนกินชวนเที่ยวมาชวนเพื่อนๆทำน้ำจิ้มรสแซ่บๆกันอีกแล้วนะจ๊ะวันนี้เราจะทำน้ำจิ้ม จิ้มกับตัวปอเปี๊ยะสดเวียดนามนะจ๊ะเดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบและส่วนผสมที่เราใช้กันในวันนี้เลยนะคะจะมีพริก แดงจินดา กระเทียมน้ำเปล่า น้ำตาลทรายแดงถั่วลิสงคั่วเกลือป่นเล็กน้อยน้ำปลา ตัวน้ำตาลกับน้ำเปล่าเดี๋ยวเราจะไป เคี่ยวละลายในน้ำ ร้อนกันก่อนนะจ๊ะนำถั่วลิสงมาโขลก หยาบๆไว้ก่อนเลยนะจ๊ะ นำพริก และกระเทียมพริกแดงประมาณสิบเม็ดนะจ๊ะโขลกรวมกับกระเทียมเลยจ้า โขลกให้ละเอียดเลยนะจ๊ะโขลกเลยจ้าโขลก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 จนพริกกับกระเทียม ละเอียดเข้ากัน เราจะมาปรุงรสของตัว น้ำจิ้มด้วยน้ำตาลที่เราเคี่ยวไว้นะคะใส่ลงมาเลยนะจ๊ะน้ำตาลประมาณแปดช้อนโต๊ะต่อน้ำหนึ่งถ้วยตวงนะจ๊ะใส่ลงมาเลยจ้า ใส่ลงมาแล้วคนให้ส่วนผสมต่างๆ เข้ากันเลยจ้าปรุงรสด้วยน้ำปลาน้ำปลาอย่างดีนะจ๊ะใช้ที่สองช้อนโต๊ะจ้า คนให้เครื่องปรุงมันเข้ากันได้รสชาติเลยนะจ๊ะหลังจากนี้เราจะ นี่หน้าตาออกมาสีสันสวยงามหอมนะคะ ตามด้วยเกลือป่นตัดหวานเล็กน้อยนะจ๊ะประมาณ ปลายครึ่งช้อนชานะคะคน ให้น้ำจิ้มส่วนผสมต่างๆมันเข้ารสกันนะคะตามด้วยมะนาวมะนาวใช้ที่หนึ่งลูกนะคะ ถ้าใครจะใช้เป็นน้ำส้มสายชูแทนก็ได้นะคะแต่วันนี้เจ๊ใหญ่ใช้ น้ำมะนาวนะคะมันจะหอมได้รสชาติอร่อยนะคะบีบลงมาเลยจ้า ประมาณหนึ่งลูกนะคะถ้ามะนาวน้ำน้อยเราก็เพิ่มจำนวนขึ้นมาได้นะจ๊ะบีบลงมาแล้วก็คนให้ส่วนผสมต่างๆเข้ากันชิมรสดูเวลาจะรับประทานเราก็ค่อยนำถั่วลิสงคั่วที่เราโขลกไว้มาผสมลงไปนะคะ มาทานกันเลยจ้านำมา แบ่งใส่ถ้วยน้ำจิ้มเล็กๆตักปริมาณที่เราต้องการจะทานแล้วก็นำถั่วลิสงคั่ว ลงมาคนให้เข้ากันเลยจ้า ทาน คู่กับปอเปี๊ยะสด อร่อยอร่อยเลยนะจ๊ะ ปอเปี๊ยะสดแล้วก็ มีสูตรทำไว้แล้วนะจ๊ะตามดูที่ ช่อง YouTube ของเจ๊ใหญ่ชวนกินชวนเที่ยวได้นะจ๊ะวันนี้เจ๊ใหญ่ชวนกินชวนเที่ยวก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชม การทำน้ำจิ้มสำหรับ จิ้มปอเปี๊ยะวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะบ๊ายบายสวัสดีจ้า